สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กว่าจะทำอะไรต่ออะไรเสร็จนะคะ ตอนนี้ก็ปาไปเกือบจะหกโมงเย็นแล้วทุกคน ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจ๋า อ่าซื้อของเข้าบ้านวันนี้นะคะจ๋าได้อะไรมาบ้างนะคะจ๋าก็ จ๋าแล้วก็สามีเราไปช็อปกันสองที่นะคะ ที่แรกก็เป็น Costco นะคะ แล้วก็อีกที่หนึ่งนะคะ เราก็ไป ซื้อเป็น สีนะคะ ที่จ๋าจะทาสีห้องของน้องฟินนะคะ ก็เดี๋ยวจ๋าให้ทุกคนดูนะคะว่าจ๋าได้อะไรมาบ้างนะคะ เดี๋ยวจ๋าจะให้ทุกคนดูเป็นพวกอของที่จ๋าต้องใส่ในตู้เย็นก่อนนะคะ พวกพวกเนื้อสัตว์นะคะ ว่าจ๋าได้อะไรมาบ้างนะคะ มันดูกันแรกกันเลยนะคะ นี่ก็เป็น Costco นะคะ ไม่ลืมไม่เคยลืมที่จะซื้อปลาแซลมอนนะคะ ปลาแซลมอนนะคะ ครั้งนี้จ๋าไปนะคะ ราคาโอเคเลยนะคะ นี่ได้มา มันเปียกอะทุกคนนี่ค่ะ แซลมอนที่จ๋าได้ราคานี้ประมาณ ยี่สิบหก เหรียญนะคะ แพ็คนี้นะคะ เดี๋ยวจ๋าจะมาตัดเป็นพอดีมื้อนะคะ แล้วก็เอาใส่ในช่องแข็งนะคะ ก็อะไรอีก เดี๋ยวนี้ต้องเอาไปใส่ในตู้เย็นก่อนนะคะ แล้วก็อันนี้สามีจ๋าเขาซื้อเป็น เอ่อ เป็นเนื้อมานะคะ rib eye นะคะ เพราะว่าอันนี้เตรียมไว้วัน Thanksgiving อาทิตย์หน้านะคะ วันวันพฤหัสหน้านะคะ วัน Thanksgiving Thanksgiving นะคะ ชิ้นนี้ก็ตกอยู่ประมาณเท่าไหร่เนี่ย เจ็ดสิบ เหรียญนะคะ สามีจ๋า เลือกมาชิ้นนี้ก็ราคาถือว่าแพงอยู่เหมือนกันนะก็เจ็ดสิบ เหรียญก็ซื้อแล้วก็เดี๋ยวเก็บไว้เตรียมงานวัน Thanksgiving Thanksgiving นะคะ วันขอบคุณพระเจ้านะคะ ที่นี่นะคะ ก็เป็นวันพฤหัสหน้านะคะ แล้วก็อันนี้ อันนี้เป็นเนื้อหมูนะคะ ส่วนสะโพกนะคะ ก็ได้มาแพ็คใหญ่เหมือนกันนะคะ มันเปียกอะทุกคน <laughs> น้ำมันไหล นี่ค่ะทุกคนได้มาแพ็คใหญ่นะคะ เดี๋ยวจ๋าจะเอาพวกเนื้อสัตว์ไปใส่ในตู้เย็นก่อนนะคะ ทุกคน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็อันนี้ อันนี้อีกอันหนึ่งเดี๋ยวจ๋าต้องเอาไปใส่ในตู้เย็นนะคะ อันนี้เป็น Korean barbecue นะคะ สามีจ๋าเขาซื้อมานะคะ เป็นเนื้อวัวนะคะ แต่ว่าจ๋าไม่กินเนื้อนะคะ ก็สามีจ๋าแล้วก็เด็กๆเขากินกันนะคะ เป็น Korean barbecue นะ เดี๋ยวจ๋าจะเอาไปใส่ในตู้เย็นก่อนนะคะ ลืมมีอีกอันหนึ่ง แป๊บเดียวค่ะทุกคนนะคะก็มีเป็น อันนี้เป็นเนยนะคะ เนยของ Costco Brand นะคะ สามีจ๋าเขาซื้อมาไม่ไม่เคยขาดเลยนะคะ เนยของ Costco Brand นะคะ เป็น Irish Butter นะคะ ก็อันนี้เป็นของสามี เป็นแบบอาหารมื้อเย็นแบบอ่าแบบอ่ากินได้เลยนะคะ แค่เอาใส่ในไมโครเวฟก็กินได้แล้วนะคะ ก็เป็น Hot Pocket นะคะจ๋าไม่ <laughs> ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะ สามีแล้วก็เด็กๆเขาชอบกินนะคะ ก็มีอันนี้เป็น Orange Chicken นะคะ ของน้องจัสมินแล้วก็น้องฟีบี้นะคะ เพราะว่าสองสาวนี้ชอบกินมากๆเลยนะคะ ก็ในกล่องนี้ก็มีเป็นสองถุงใหญ่ๆนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับน้ำราดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็น่าอร่อยอยู่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวจ๋าจะเดี๋ยวจ๋าจะเอาไปใส่ในตู้เย็นนะคะ ในช่อง freezer นะคะ ทุกคนอย่างเร็วนะ โอเค ทุกคนมาดูชิ้นต่อไปนะคะ ว่าจ๋าได้อะไรมานะคะนะคะทุกคน นี่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นเหมือนตะแกรงที่ใช้ย่างค่ะทุกคน แล้วก็สามารถจะพลิกกลับได้นะคะ อีกฝั่งหนึ่งใช้ย่างเป็นพวกอ่าสเต็ก เป็น pork chop อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็นไข่ดาวเบคอนนะคะ ได้พลิกมีสองด้านนะคะ เราจะวางไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเจลล้างมือนะคะ แพ็คหนึ่งมีสามขวดใหญ่ๆนะคะ แล้วก็เอาผลไม้ก่อน นี่ทุกคน ลูกพลับใช่ไหมคะอันนี้เขาเรียกว่าลูกพลับใช่ไหมคะ อร่อยเด็กๆชอบนะคะ ครั้งก่อนจ๋าซื้อมาจากตลาดเอเชียนะคะ ไม่ทัน <laughs> เด็กๆกินหมดนะคะ นี่จ๋าได้มาแพ็คหนึ่งนะคะ ก็มีทั้งหมด เก้าลูกนะคะ ลูกพลับ อร่อยดีมันมันกรอบแล้วก็มันมันกรอบแล้วก็หวานหวานมันๆนะ อร่อยดีเด็กๆชอบกินนะคะ แล้วก็อะโวคาโดอะโวคาโดจะได้มาในถุงนี้มีเท่าไหร่เนี่ยหนึ่งสองสามมีหกลูกนะคะ ลูกใหญ่นะ อะโวคาโดที่ Costco ลูกใหญ่มากๆเลยนะคะ เห็นว่าแบบมันเขียวๆแบบนี้นะคะ ประมาณวันหนึ่งก็กินได้แล้วนะคะอะโวคาโดแบบสุกเร็วมากๆเลยนะคะ ก็ได้อะโวคาโดมาถุงหนึ่งนะคะ แล้วก็นี่ได้เป็น อุ้ยหนัก อันนี้เป็นก็เป็น potato นะคะ เพราะว่าเราจะไว้ทำอ่า mashed potato ในวันอ่า Thanksgiving นะคะ ในวันขอบคุณพระเจ้าวันพฤหัสหน้านะคะ ได้มาถุงใหญ่มากๆเลยนะคะ แล้วมีอะไรอีก อันนี้ อันนี้ทุกคนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นแบบ เอ่อจ๋าจะเอามาวางที่โต๊ะกินอาหารนะคะทุกคน ก็ใส่เป็นพวก เป็นพวกมีดส้อมช้อนอะไรประมาณนี้ค่ะ ใส่เป็นกระดาษเช็ดมืออะไรประมาณนี้นะคะจ๋าว่ามันมันง่ายเวลาเราจะหยิบใช้ก็อยู่บนโต๊ะนะคะ ก็ข้างในมีรู้สึกว่าเขาบอกว่ามีอยู่ประมาณ เอ่อ สี่ชิ้นนะคะ จ๋าไม่แน่ใจว่าเราต้องมาประกอบหรือว่าเขามาประกอบไว้แล้วนะคะข้างในเดี๋ยวต้องเปิดดูนะคะ ก็ได้มานะคะ แล้วก็อันนี้เป็น เป็น Mister Clean Magic Eraser นะคะ ที่จ๋าใช้ทำความสะอาดนะคะ อันนี้ใช้ดีมากๆเลยนะ จ๋าซื้อมาไม่เคยขาดเลยนะ มันสะอาดจริงๆค่ะทุกคนแบบสุดยอดเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็จ๋าได้เป็น เป็นฟองน้ำนะคะ ที่จ๋าใช้ล้างจานนะคะ Scotch Brite คนบ้านเรา <laughs> คนไทยเราเรียก Scotch Brite นะคะ ก็ได้มาได้มาถุงใหญ่อยู่นะคะ แพ็คใหญ่ข้างในก็มีหลายชิ้นมาก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด ชิ้น แล้วก็อันนี้ อันนี้เป็นคอลลาเจนนะคะ ที่จ๋าใส่ในน้ำผลไม้ปั่นตอนเช้าที่จ๋ากินนะคะ จ๋าซื้อตอน ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวจ๋าให้ทุกคนดูว่าจ๋ากินอะไรอยู่นะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นี่ทุกคน นี่จ๋ากินตัวนี้อยู่นะคะ ผสมกับน้ำผลไม้ปั่นตอนเช้านะคะ เป็นโปรตีนคอลลาเจนเขาบอกว่า beauty and glow นะคะ ก็คือแบบอยากให้มันสวยแล้วก็ glow นะคะจ๋าก็กินอยู่แต่ว่ารสชาติหลังๆกินมาจ๋าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะ เวลาจ๋าใส่ในกาแฟหรือว่าแบบน้ำผลไม้อะคืออันนี้เป็นเป็นรสสตรอเบอรี่เลมอนนะคะ แล้วก็ทำให้แบบรสชาติของกาแฟเปลี่ยนไปนะ แล้วก็น้ำผลไม้เปลี่ยนไปจ๋าก็เลยไม่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะ กระปุกแค่นี้นะคะ ยี่สิบกว่าเหรียญ แล้วก็อันนี้กระปุกใหญ่นี้ประมาณ สามสิบ กว่าเหรียญ มันใส่แล้วมันโอเคในกาแฟหรือว่าเป็นน้ำผลไม้ปั่นนะคะจ๋าชอบอันนี้มากกว่าจ๋าก็เลยซื้อมานะ เพราะว่าขวดนี้ใกล้จะหมดแล้วนะคะ อันนี้ขวดเก่าของจ๋านะคะ ก็ได้มาขวดหนึ่งนะคะ ก็ตกประมาณ สามสิบ เหรียญนะคะ ขวดนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครคนไหนที่มองหาตัวคอลลาเจนอยู่นะคะจ๋าแนะนำตัวนี้เลยนะคะจ๋ากินตัวนี้นะคะ ผสมกับน้ำผลไม้ปั่นตอนเช้านะคะ ทุกคนกินตั้งแต่ประมาณแปดโมงครึ่งอ่ะ มันไม่หิวเลยนะคะ ก็คือแบบส่วนมากแล้วถ้าเกิดว่าจ๋ากินอาหาร อ่า จ๋ากินตอนเช้าไปหิวอีกทีก็ประมาณหลังจากที่จ๋าไปรับเด็กๆที่โรงเรียนก็ตอนประมาณบ่ายสาม บ่ายสามโมงครึ่งนะคะ ก็เป็นมื้อกลางวันแล้วก็มื้อเย็นของจ๋าไปเลยนะ มันกินแล้วแบบมันอิ่มอะทุกคนมันไม่หิวนะคะ อันนี้เขาเรียกว่า แล้วก็อันนี้ก็เป็น sweeper นะคะ wet mopping นะคะ เป็นผ้า เป็นผ้าที่ถูพื้นนะคะ แบบเปียกนะคะ อยู่สอง สองกล่องใหญ่ๆนะคะ ในแพ็คนี้นะคะ ก็ใช้ดีแล้วก็กลิ่นหอมด้วยนะคะ จ๋า จ๋าชอบใช้นะคะ แล้วมีอะไรอีกที่จ๋ายังไม่ได้บอกทุกคนไปนะคะ อันนี้ใช่ใช่กระดาษ กระดาษทิชชู่นะคะ ซื้อมากล่องใหญ่เลย <laughs> สามีจ๋าซื้อกระดาษทิชชู่มา กล่องใหญ่เลยทุกคน โอ้ยกล่องนี้มีเท่าไหร่เนี่ยสอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง กล่องใหญ่ๆนะคะ กระดาษทิชชู่นะคะ แล้วก็เป็นกระดาษเช็ดก้น กระดาษเช็ดก้นได้มา ได้กระดาษ ได้กระดาษเช็ดก้นมา แพ็คใหญ่เลยนะคะ จริงๆเราที่เราไป Costco วันนี้นะคะ ที่จะไปซื้อก็คือเป็นกระดาษเช็ดมือนะคะ แต่ว่ามันไม่มีเลยทุกคนมันแบบหมดเกลี้ยงเลยนะคะ ก็ได้เป็นกระดาษเช็ดก้นมานะคะ โอเค อุ๊ย แล้วก็จ๋าก็ได้น้ำเอ่อเป็นของ Kirkland นะคะ Costco แบรนด์มา มาแพ็คใหญ่นะคะนะอ๋อยังไม่หมดทุกคนของจาก Costco นะคะจ๋าลืมไปยังยังไม่หมดยังมีอีกนะคะ นี่จ๋าได้เป็น Area Rug นะคะ นี่ก็เป็นแบบพรมปูพื้นนะคะจ๋าจะวางที่ หน้าประตูข้างในบ้านตรงนี้นะคะจ๋าว่าลายมันสวยนะคะจ๋าชอบมากๆ เพราะว่ามันเป็นลายแบบ สีขาวแล้วก็สีเทานะคะ มันมันมันเข้ากับ สีบ้านของจ๋านะคะจ๋าว่ามันสวยจ๋าเป็นคนที่ชอบสีขาวแล้วก็สี gray นะคะจ๋าว่ามันมันสวยอะทุกคนไม่รู้สิจ๋าชอบนะคะ แล้วก็นี่จ๋าได้เป็นกางเกงเอ่อเลกกิ้งมานะคะจ๋าเป็นคนที่ชอบใส่กางเกงผ้ายืดเลกกิ้งแบบนี้นะคะ เพราะว่าจ๋าว่ามันใส่แล้วมันสบายทุกคนคือแบบทำความสะอาดก็คือแบบมันคล่องแคล่วแล้วก็รวดเร็วดีนะคะจ๋าซื้อมาในไซส์ small นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ประมาณเหมือนเป็นกางเกงออกกำลังกายนะทุกคนแล้วก็มีกระเป๋าตรงนี้ด้วยนะคะ ใส่โทรศัพท์ได้ นี่ ใส่กางเกงแบบนี้นะคะ วิ่งจับลูกไล่สบายเลยนะคะ คล่องแคล่วดีนะคะ ใส่กับรองเท้าผ้าใบนะคะจ๋าว่ามันมันคล่องแคล่วเดียวมันคล่องแคล่วดีนะคะจ๋าชอบจ๋าได้มาสองตัวนะคะ มีสีดำแล้วก็มีเป็นสีออก เอ่อเทาๆน้ำเงินนะคะ ก็ไซส์ไซส์เล็กนะคะ แล้วก็อันนี้ของน้องจัสมินนะคะ ทุกคนจ๋าซื้อกางเกงมาให้น้องจัสมินด้วยนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าเขาอยากได้เป็น กางเกงออกกำลังกายนะคะจ๋าซื้อมาให้น้องนะคะ เป็นไซส์ เอ็กซ์ เอส นะคะ ก็น้องเขาชอบแบบนี้นะคะ แล้วก็มีเป็น กระเป๋าด้วยนะคะ นี่น่ารักดี ใส่แล้วทะมัดทะแมงดีนะคะ คล่องแคล่วว่องไวดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูของที่จ๋าซื้อมาจาก สามีจ๋าซื้อมาจากโลนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็เป็นสีนะคะที่จ๋าจะใช้ ทาสีห้องน้องฟินนะคะ มาดูเป็นพวกสีก่อนแล้วกันนะคะว่า เราได้สีอะไรมาบ้างนะคะ ก็ห้องนอนของน้องฟินนะคะ น้องฟินเขาอยากได้เป็นสีน้ำเงินแล้วก็สี gray นะคะ นี่ทุกคนสีน้ำเงินนะคะ สีนี้เลยค่ะทุกคนน้องฟินเขาชอบนะคะ อยากได้สีนี้นะคะ นี่ได้ป๋อง เล็กสองกระป๋องนะคะ สามีจ๋าเขาบอกว่าเขาจะซื้อเป็นแกลลอนนะคะ แต่ว่าแกลลอนหนึ่งนะคะ ก็คือราคามันแพงกว่า ถ้าเกิดว่าเราซื้อแบบ กระป๋องเล็กๆแบบนี้นะคะ ราคาถูกกว่าเป็น หนึ่งแกลลอนนะคะ เราก็เลยซื้อเป็นกระป๋องแบบนี้มาดีกว่านะคะ เป็นสีน้ำเงินเออเป็นสีที่จ๋าจะใช้ทาสีห้องน้องฟินนะคะ แล้วก็นี่ก็เป็นสี gray นะคะ น้องฟินเขาอยากได้สี gray ด้วยนะคะ มีอะไรอีกสามีจ๋าเขาซื้อมานะ อันนี้ก็เป็น <coughs> ถาดนะคะที่เราใส่สีนะคะ ซื้อมาสามอันนะคะ ถาดพลาสติกนะคะทุกคนตอนทาสีนะคะ สามีจ๋าซื้อมาให้สามอันนะคะ แล้วก็มี เทปกาวกันเปื้อนนะคะ อันนี้เป็น อ๋อสามีจ๋าเขาซื้อมาเป็นแบบแผ่นใหญ่ๆนะคะ เพราะว่าจะติดบริเวณรอบหน้าต่างนะคะ เทปกาวกันเปื้อน แล้วมีอะไรอีกในนี้ ก็ซื้อมาเป็นอ๋อลูกกลิ้ง อันนี้เป็นลูกกลิ้งเล็กๆนะคะ ที่ใส่ในไว้สำหรับทาสีนะคะ เพราะว่าตัวนี้จะจะใช้ ทาสีเป็นตู้ใส่เสื้อผ้าของน้องที่เป็นลิ้นชักนะคะจะจะเอามาทาสีใหม่นะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวรอติดตามในวิดีโอของ ห้องน้องฟินนะคะ ก็มีแปรงเล็กๆนะคะ ที่ใช้ ทาบริเวณตามขอบมุมต่างๆ ที่เราเข้าไม่ถึงนะคะ สามีจ๋าซื้อมาให้สองอันนะคะ แล้วก็อันนี้เป็น เป็นฟองน้ำนะคะ ที่จะจะใช้ทาบริเวณตามมุมแล้วก็ขอบต่างๆนะคะ บริเวณส่วนที่แบบลูกกลิ้งมันเข้าไม่ถึงนะคะ สามีจ๋าเขาซื้อมา เป็นถุงใหญ่แบบนี้มาเป็นเซตนะคะ มีหลายขนาดเลยทุกคนมีขนาดกว้างแล้วก็ขนาดเล็กนะคะ ข้างในก็มีทั้งหมด หก เก้านะคะ โอเค อันนี้สามีก็ซื้อมานะคะ เป็นไม้คนสีนะคะ มีสิบอันเหรียญเดียวนะเขาซื้อมา แล้วก็อันนี้เป็นลูกกลิ้งนะคะ ที่ใช้ทาสีนะคะ นี่ แล้วก็มีอะไรอีก อ๋อ สามีซื้ออันนี้มาด้วย เป็น เอ่อ เป็นพลาสติกนะคะ ที่จ๋าจะใช้คลุมบริเวณ เอ่อ carpet นะคะ แล้วก็ เอ่อ บริเวณ carpet นะคะ ก่อนที่จ๋าจะทาสีนะคะ กัน กันเปื้อนนะคะ ได้มาถุงหนึ่งในถุงนี้ก็มีทั้งหมดสามม้วนนะคะ แล้วมีอะไรอีก แล้วมีกระดาษทรายด้วยทุกคน มีกระดาษทรายเป็นแบบแผ่นแบบนี้นะคะ สามีซื้อมานะคะ นี่ก็ นี่ก็เป็นของที่สามีจ๋าเขาซื้อมาวันนี้นะคะ ที่โลนะคะ เป็นพวกสีแล้วก็อุปกรณ์ทาสีต่างๆนะคะ สามีจ่ายไปเท่าไหร่เนี่ย ร้อยยี่สิบเหรียญนะคะ เป็นพวกสีทาห้องน้องฟินนะคะ อุปกรณ์ต่างๆ แล้วก็ ที่ Costco นะคะจ๋าต้องดูว่าจำไม่ได้แล้ว ที่ Costco นะคะ ทั้งหมดเราจ่ายไปเท่าไหร่เนี่ย วันนี้ก็หลายตังค์อยู่เหมือนกันนะคะ ที่ Costco นะคะ เราไม่ได้ไปบ่อยนะคะ เราไปเดือนประมาณแค่สองครั้ง ครั้งหรือว่าสองครั้งนะคะ ก็ที่ Costco วันนี้เราจ่ายไปประมาณ ห้าร้อย ห้าร้อย กว่าเหรียญนะคะ ก็ถือว่าได้ของมาพอสมควรก็โอเคอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวจ๋าจะเอาของไปเก็บนะคะ แล้วก็ หวังว่าคลิปเอ่อแต่งห้องน้องฟินนะคะ คงจะเสร็จเร็วกว่าคลิปอื่นๆ คลิปของห้องน้องจัสมินแล้วก็น้องฟีบี้นะคะ เพราะว่าจ๋าไม่ได้ทาสีห้องน้องฟินทั้งห้องนะคะ เดี๋ยวจะพยายามจะทำคลิปมาฝากทุกคนค่ะจ๋าจะไปช็อปซื้อของแต่งบ้านวันคริสต์มาสนะคะ แล้วก็จะตกแต่งบ้านต้อนรับคริสต์มาสกันด้วยนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆทุกคนรอติดตามชมกันด้วยนะคะ ก็วันนี้นะคะจ๋าต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ แล้วไว้เจอกันวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
I wanna spend the night at hers and bring her one of my t-shirts so it smells like her perfume. Now I really get what the love songs are talking about. And I just wanna tell her how I feel, scream it out loud. Have you ever been in love?